สวัสดีครับ ผมดีเจนัตตี้นะครับ หลังจากปล่อยคลิปนะฮะ โอ้โหฮากันทั่วบ้านทั่วเมืองเหลือเกินนะครับ กับคลิปนะครับ 10 ข้อดีนะครับของ Numark Mixtrack Pro 3 นะครับ ตอนนี้มีหลากหลายคำถามจากมือใหม่มาก ๆ เลยนะครับ ว่าเจ้า Numark Mixtrack Pro 3 ตัวนี้เนี่ย สามารถเล่นกับโปรแกรม Traktor ได้ไหมนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะชื่นชอบสไตล์ Traktor นะครับ อยากเล่น Traktor มากกว่า โอเค วันนี้ผมมาสาธิตให้ดูครับ อย่างแรกนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับผมเปิด Traktor นะครับ ตัวนี้เป็น Scratch Pro นะครับผม control เขาไม่ได้ถูกไหมฮะ ซึ่งโอเคนี่คือปกตินะครับ ถ้าอยากจะ control เขาให้ได้นะครับ นี่เลยครับ เข้า Google ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Numark Mixtrack Pro 3 Traktor Mapping นะฮะ จากนั้นกด Search ครับหน้านี้ก็จะขึ้นมาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มานี่เลยครับ Traktor Bible Mapping ครับผม กดเข้าไปเลยครับ นี่ฮะ เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ Traktor Bible นะฮะ จากนั้นเราเข้ามาดูที่หัวข้อครับสำหรับ Numark นะครับตัวนี้เป็น Mixtrack Quad นะครับ ซึ่งโอเคทาง ProPlugin หรือว่าทาง Pro Innovation เขาคงไม่ได้เอาเข้ามาแน่ๆ นี่ครับผม Mapping ที่เราจะใช้กันนะครับ เห็นไหมฮะ เรากดดาวน์โหลดเลยครับมาแล้วครับ จากนั้นครับ ไฟล์ที่มาเนี่ยจะเป็นไฟล์ zip คุณก็ export มันออกมาให้เป็น map อย่างนี้นะฮะ ออกมาคุณอาจจะ export มันออกมาด้วย WinRAR WinZip นะฮะ เอามาไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งอาจจะเป็นหน้าจอของคุณนะครับ ก็พอได้อย่างนี้ปุ๊บ คุณเปิด Traktor ขึ้นมาครับ จากนั้นครับเข้ามาที่หน้านี้ครับ Setup ครับ และมาที่หัวข้อ Controller Manager ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปที่ Add ครับ มาตรงนี้ครับ Import ครับ Import Order ครับ จากนั้นไฟล์ที่คุณโหลดมานะครับ มันอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเช่นดาวน์โหลดนะครับ อาจจะเป็นที่หน้าจอนะครับที่คุณ Export มันออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ครับ มานี้ครับของผมไว้ตรงไหนนะ นี่ครับ นี่ครับ หน้าจอครับนะฮะ Mixtrack Pro 3 นะครับ Mapping กด Open ครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้ครับ Import Output นะครับ ตรงนี้เป็น Mixtrack Pro นะครับ เราก็ปิดหน้าจอเลย จากนั้นครับ เห็นไหมฮะ เล่นได้แล้วครับ เราสามารถ control นะครับโปรแกรม Traktor ได้ด้วยการลง Mapping นะครับของเขานั่นเองนะครับตัว Mapping ถ้าไม่สะดวกเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของTraktor Bible นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Numark เองครับก็จะมีทางด้านขวาครับจะมีแสดงโชว์ไว้ให้สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่นั่นเช่นกันครับผมทำให้ดูครับนะฮะ Hot Cue มาแล้วฮะ สามารถ control ได้นะครับกดให้มัน scratch นะครับ นะฮะ scratch ได้ด้วยนะครับผม เท่านี้ครับง่ายนิดเดียวครับผม